บิลลี่ แฉโดยการเล่านิทาน อีพอลลี่ มันใช้เงินเก่งมาก ใช้เงินแซ่บมาก โอนออกทีละสิบยี่สิบล้าน ผลาญเงินกระดาษกงเต็ก จากนี้ทรัพย์สินทุกอย่าง ที่พอลลี่โยกเงินมา แปรรูปเป็นทรัพย์สิน พอลลี่จะต้องถูกตรวจสอบ ย้อนหลัง หากมีการถ่ายโอนไปฝากที่ผัวใหม่ ผัวใหม่ก็จะโดนยักยอกไปด้วย บิลลี่ ไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป บิลลี่ บอกว่าจำไม่เคยลืม ที่ขอเงินสิบล้านออกมาตั้งตัว แต่พอลลี่ปากดีปากแซบ พูดว่าอยากได้ก็ไปฟ้องเอา พอลลี่รอเลยนะ บิลลี่ฟ้องเอาแน่ หลังจากนี้ บิลลี่ จะเป็นตัวจริง สักทีเถอะน้องเอ๋ย เป็นฉันฟ้องแบ่งทรัพย์สินตั้งแต่วันแรกที่ออกมาแล้ว ฟ้องเรื่องลูกเรื่องแบ่งสมบัติจบได้ จะได้ตัดขาดกับมันสักที ชอบบิลลี่เวอร์ชันนี้มาก สมสม สมน้ำหน้า อยากเป็นบ้าฮักเขาเอง เป็นยังไงล่ะ พอลลี่ บิ๊กเขาพูดถูกนะ การทำธุรกรรมทุกอย่างมีเส้นทางการโอนและรับ ปลายทาง หนาวละทีนี้พังพัง ถ้าโอนให้ชู้ ผัวใหม่ ตรวจสอบได้หมด น่าแค้นนะ โอนทีสิบยี่สิบล้าน บิลลี่บอก พอลลี่มีเงินสองร้อยล้าน ใช้สรุปเลยว่างั้น พอลลี่ใช้เงินแซ่บมาก บ้านเอ่ยรถเอ่ย พูลวิลล่าเอ่ย ไม่รู้อะไร ซื้อรถให้ผัวสองคัน รถตู้ก็ซื้อเพิ่ม ใช้ให้มัน ตอนคดีจบ คงต้องขายสมบัติแบ่งแล้วล่ะ แบบนี้ใครยอม คนใช้ไม่ได้หา คนหาไม่ได้ใช้ มาจากไหน มาลุมใช้เงินคนอื่นที่เขาหาไว้ เขาขอมาตั้งตัวสิบล้านดีๆ ไม่โอนให้เขา แต่บอกเขาว่า อยากได้ก็ไปฟ้องเอา มันก็สมควรแล้ว ที่เขาจะไล่เช็คทุกบิลทุกบัญชี นี่คือคนมีปัญญา บิลลี่สู้ด้วยปัญญา จะออกรบต้องมีอาวุธครบมือ คือเลิศมาก ชอบในสติปัญญาของบิลลี่ จะบอกไว้อย่างหนึ่งนะ ยิ่งฝ่ายหญิงจดทะเบียนสมรสใหม่ไปแล้ว หากเกิดอะไรขึ้น สมบัติทุกอย่างจะต้องตกอยู่ที่คู่สมรส ไม่ใช่ลูกได้เต็มๆ ได้ผัวใหม่เต็มๆ แล้วลำดับต่อไปถึงจะได้กับลูก แล้วกว่าจะได้ตกไปถึงลูก ลูกจะได้สักกี่บาทกันเชียว ตายห่าละข่าวนี้ เราเข้าใจผู้ใหญ่บ้านเลย ต้องฟ้องเอามาให้หมด ทั้งของตัวเองและผลประโยชน์ของลูก จัดไปเลยนะบิลลี่ ในเมื่อมันอยากดูถูกเราดีนัก ให้มันกลับไปอยู่จุดเดิมก่อน ก่อนที่บิลลี่จะเข้ามาในชีวิตมัน เห็นแก่ตัว ก็อยากได้คนเดียว ถ้าไม่แบ่งให้เขา ก็เหมือนโกงเขานั่นแหละ ทั้งที่หาด้วยกัน ต้องมีน้ำใจให้เขาบ้าง ถ้าไม่ได้ขอเยอะแยะแค่สิบล้าน เงินสองร้อยล้านขอแค่สิบล้าน มันแค่เศษเสี้ยวเอง กรรมเกิดจากการกระทำ ต่อไปนี้ เขาจะเข้าสู่รายการช่วงเอาคืน ดังได้ก็ดับได้ นางพญาอย่างท่องยุทธภพไหวไหม สถานีต่อไปเรื่องมิน เรื่องลูก เรื่องเงินกลุ่มปิด ขาขึ้นแล้วล่ะ ปีนี้เธอได้ขึ้นศาลทั้งปีแน่ บิลลี่เวอร์ชั่นนี้ เป็นเวอร์ชั่นที่พร้อมปราบเซียน ในเมื่อหล่อนมั่น และบอกว่าเป็นผู้ถูกกระทำมาตลอด ถึงเวลาที่บิลลี่จะกลับมาเอาคืน เพราะเขาแน่นทุกอย่าง เตรียมตัวมาดี ครบเครื่อง มีคนคอยให้ความรู้ ให้ข้อมูล และอยู่ข้างๆบิลลี่แล้วตอนนี้ คิดให้ดีถ้าจะสู้เรื่องนี้ แต่อยากให้ลองสู้กับบิลลี่อีกสักคดีสิ จะได้พิสูจน์ได้สักทีว่า ตัวเองทำถูกหรือทำผิด มันพิสูจน์ไม่ยาก ตอนนี้รอลุ้นคดีห้าล้านกันนะ จบห้าล้านคงต่อคดีทรัพย์สินอีก คำผ่านก็มีร้อนๆหนาวๆแล้วล่ะ ถ้าอยู่เฉยๆ ให้เขาเจอลูกปกติ ทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดี พอลลี่จะไม่เจออะไรแบบนี้ ขีดจำกัดของบิลลี่ ท้ายที่สุดมันก็คือแบบนี้ บิลลี่ยอมทนมาจนทุกวันนี้ ก็เพราะลูกสองคน และถ้างั้น ก็ขยันเอาลูกมาเป็นเครื่องมือท้าทายบิลลี่สุดๆ มันก็สุดจะทนแล้ว มันก็จัดชุดใหญ่ให้เลย เรื่องเงินที่หามาด้วยกัน ถึงไม่ได้จดทะเบียนกัน แต่สามีเก่าสามารถสู้ได้ในกรณีไหน มาตราไหน ทนายเขาบอกไว้หมด หามาร่วมกัน ก็ต้องแบ่งคืนเขาสิ จะเอาให้ชู้หมด หน้าด้านเกินไปไหม คงคิดว่ามันกำลังเริ่ม โยกเงินไปดาวอังคารก็สามารถตรวจสอบเส้นทางการเงินได้ งานนี้กระอักเลือดเป็นคนๆไป จะโอนออกไปเท่าไหร่ถ้าเขาฟ้องเอาก็ต้องหามาคืนอยู่ดี อันนี้พูดเป็นกลาง เพราะฉะนั้นลดความมั่นลงซะ แล้วคุยกันดีๆ จะได้ไม่ต้องขายสมบัติ เพื่อมาใช้หนี้เขา ถ้าเงินเหลือไม่เยอะ ต้องเจรจาจริงๆ อย่างน้อยก็แบ่งให้สมน้ำสมเนื้อ แต่ไทยหืนยังยืนยัน ตั้งมั่นเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ทุกอย่างที่หามาร่วมกันทุกบาททุกสตางค์หารสอง กับสามีเก่าแน่นอน ขนาดคดีของคุณเป็กกี้ ฝ่ายชายเป็นคนนอกใจ ยังกล้าฟ้องแบ่งทรัพย์สินที่หามาร่วมกัน อันนี้ผู้ใหญ่บ้าน ไม่ใช่คนผิด ถ้าฟ้องน่าจะได้ส่วนแบ่งแน่นอน หรืออาจจะได้คืนครึ่งด้วยซ้ำ พอลลี่เป็นใคร สนับสนุนให้ฟ้องเอาเงินที่สร้างมาด้วยกันคืน เพื่อเก็บไว้ให้ลูก เพราะแม่จดทะเบียนสมรสกับผัวใหม่ ลูกก็เป็นลูกนอกสมรส ลูกจะไม่ได้อะไร เขาเอาเงินจากตรงนี้ มาสร้างกับผัวใหม่ บิลลี่เก็บข้อมูลมาแน่นมาก พอลลี่หีแหกแน่ สมแล้ว พอลลี่ เลิศ ปรบมือ ต่อไป จะโดนฟ้องแบ่งทรัพย์สิน ฟ้องเรื่องลูก ทนายของบิลลี่ ฟ้องกลับอีก อะไรมันจะหนักหนาขนาดนี้ เป็นฉัน ฉันเครียด กั้นใจตุยไปแล้ว คิดไม่ถึงสิท่า ว่าเขาจะทำไม่ถึงขนาดนี้ อยู่ดีไม่ว่าดี แบ่งคืนเขาสักสิบล้านก็จบ ให้เขาเจอลูกแบบง่ายๆก็จบ แต่เธอไม่ทำเอง ก็รับผลต่อไป